พุทธศาสนาที่เชี่ยวกรากและแหลมคมขนาดนี้ จะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและมีความเด็ดเดี่ยวอย่างมาก ที่จะ มีเครื่องมือที่ตั้งรับ และถ่ายทอดคำสอนพุทธศาสนาได้เฉียบคม ในโลกปัจจุบัน รู้สึก ประทับใจ ที่ได้มาร่วมสัมมนาในคราวครั้งนี้ ทำให้รู้สึกว่า เราไม่ทำงานพุทธศาสนาเพียงลำพัง มีองคาพยพน้อยใหญ่ที่ขับเคลื่อน อยู่กับเราอยู่อีก หลายกลุ่มก้อนด้วยกัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ คิด ที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่มาก การที่จะฟื้นฟูหรือ recovery ฟื้นฟูพุทธศาสนา ฟื้นเพื่อให้มันฟู มันฟูยิ่งยิ่งขึ้น เจริญขึ้นนั่นเอง พุทธศาสนาที่เชี่ยวกราดและแหลมคมขนาดนี้ จะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและมีความเด็ดเดี่ยวอย่างมาก ที่จะ มีเครื่องมือที่ตั้งรับ และถ่ายทอดคำสอนพุทธศาสนาได้เฉียบคม ในโลกปัจจุบัน การที่ได้ มาร่วมสัมมนา กับอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเดชหลวงคุณหลวงพ่อ แค่คิดว่าจะถวายกฐิน 30,000 วัด ทำให้นึกถึง ภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง เขาเรียกว่า ภารกิจที่มันเป็นไปได้ยาก Mission Impossible แค่คิดว่าจะทอดกฐิน 30,000 วัดนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมากนะ แต่ทำให้สำเร็จเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆ และที่สำคัญที่กล่าวก็คือว่า เราไม่ได้ทำงานพุทธศาสนาเพียงลำพัง เรามีกลุ่มก้อนและ คนที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน อย่างที่วัดก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลของลูกพระลูกเณร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยทำงานอย่างหนัก เพื่อขับเคลื่อนพุทธศาสนา ตามปณิธานที่หลวงพ่อได้ กล่าว ที่ว่าทำวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง หรือสโลแกนที่ว่าพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนพระจันทร์ต้องมีดวงเดียว แค่คิด วลี คำนี้ขึ้นมาได้นี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่